สวัสดีค่ะ พี่ปุ้ยบุษบาวงศ์นะคะ วันนี้ก็จะมาเชิญทุกคนสร้างรายได้อีกหนึ่งทางนะคะ โดยการเข้า Play Store โหลดคำว่า Youpik นะคะ แล้วเข้ารหัสคำเชิญนะคะ หนึ่งหกศูนย์เจ็ดห้าห้า ค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีหน้าร้านของตัวเองแล้วนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็น Youpiker คุณก็ซื้อสินค้าในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อมารีวิว หรือเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ไว้เจอกันในแอป Youpik นะคะ ขอบคุณค่ะ